เคนครับพูดถึงการติดทีมชาติในครั้งนี้หน่อยครับผม
ก็ดีใจทุกครั้งที่มาติดทีมชาติอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติ ทุกครั้งครับ
ตั้งเป้ากับทัวร์นาเมนต์นี้ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วทำหน้าที่ในตอนฝึกซ้อมให้มันเต็มที่ก่อนเรื่องแข่ง เป็นเรื่องของทีมงานสตาฟโค้ชเขาครับผม
การทำงานกับโค้ชอิชิอิที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วผมเคยอยู่กับโค้ชอยู่แล้วแต่ไม่ได้นานนะตอนอยู่ที่ สโมสรที่สมุทรปราการครับผม
โค้ชเป็นไงบ้างครับการทำงานร่วมกัน
ก็เอาจริงๆมันก็ต้องแบ่งแยกเลยแล้วพี่เพราะว่าผมเป็นนักเตะ ก็มีหน้าที่ในการฝึกซ้อมกับโค้ชเขาก็มีหน้าที่ของทีมงานสตาฟโค้ชเขาครับ
ในมุมมองของเคนนะครับ การที่เราเก็บตัวที่ค่อนข้างที่มันจะกระชั้นชิด แล้วก็ไม่มีเกมอุ่นเครื่องในระดับเอเชียเลย การไปเล่นระดับเอเชียมันไม่มีคำว่าฟลุกอยู่แล้วถ้าเราชนะทีมอื่นเรามองว่าการเก็บตัวอะไรเงี้ยมันน้อยไปไหม
ถามว่าน้อยไหมก็ น้อยนะพี่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วทีมชาติอื่นเขาก็เก็บตัวมานานกว่าเราอะไรเงี้ย ก็เอาจริงๆก็โฟกัสณตอนนี้ก่อนพี่แล้วค่อยไปแก้ไขในเบื้องหน้าของเราอีกครับ
เคนครับเอาจริงถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมในการมีชื่อติดทีมชาติในครั้งนี้เพราะว่ามันเป็นการเรียกที่เหมือนจะด่วนนิดนึงนะ
ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์มากนะพี่เพราะว่าเอาจริงๆนักเตะแต่ละคนในต่างๆของสโมสรต่างๆอะไรเงี้ยเขาอยากจะมาติดในทัวร์นาเมนต์นี้อยู่แล้วครับ
มองยังไงบ้างกับไทยที่ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดรายการนี้เพราะเป็นรายการใหญ่แบบในมุมมองของนักเตะ
อันนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ก็แล้วกันครับ ของพวกผมก็ทำหน้าที่ของผมไปครับ
แล้วส่วนตัวอยากให้มีถ่ายทอดสดในไทยมากน้อยขนาดไหน ในมุมแฟนบอลก็ได้อะในมุมคนอื่นที่รอดู
เอาจริงๆก็อยากให้มีพี่ลึกๆนะอยากให้มีครับแต่ อันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับผมเพราะผมมีหน้าที่ที่จะต้องแบบว่า เล่นแล้วก็ฝึกซ้อมณตอนนี้ครับ
ไปอุ่นกับญี่ปุ่นเราได้อะไรมาบ้างเคนเราไปเจออะไรมาบ้างแบบในสนามเพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นทีมระดับท็อปของโลกอยู่แล้วแล้วก็เราเนี่ยต้องเจอกับพวกสายแข็งแล้วก็ตัวท็อปอย่างเอเชียอย่างพวกซาอุเนี่ย
ญี่ปุ่นเขาก็เอาจริงๆญี่ปุ่นเขาเป็นฟุตบอลที่เร็วอยู่แล้วแล้วก็ transition ค่อนข้างที่จะเร็วมากครับแล้วก็เอาจริงที่ไปญี่ปุ่น ก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่าง ในการเล่นกับญี่ปุ่นครับผม
แตกต่างกันเยอะไหมจากที่คิดไว้ตอนแรกเลย
มากครับพี่เพราะเอาจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยัง ไม่ได้ไปสัมผัสเกม ต่างชาติกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ไปแค่ซ้อม
ใช่ครับ เอาองค์ประกอบหลายๆอย่างดีกว่าพี่เพราะส่วนมากก็อยู่ที่ไทยครับผม
แล้วอิชิเขาได้คุยอะไรกับเราไหมเพราะว่า เคนเนี่ยก็เล่นได้ทั้งตัวกลางกองกลางนะครับ แล้วก็เบอร์10ได้ด้วย มีการพูดถึงการในอนาคตหรือว่าในเกมเอเชียนคัพเนี่ยอาจจะได้เล่นแทนบุ๊กเนี่ยเรามีการคุยกันไหม
ยังครับยังเบื้องต้นก็ คุยกันเรื่องที่กลับมาซ้อมก่อนที่มาแทนน้องครับผม
ถ้าเกิดเขาให้เล่นเนี่ยพร้อมไหมตำแหน่งนี้
เอาจริงถามว่าพร้อมไหม อันนั้นผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันใช่ก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วกัน
เจนครับพูดถึง การตัดสินใจของบุ๊กที่ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เป็นน้องที่สนิท กับเคนด้วยคิดว่าน้องถือว่าตัดสินใจยังไงบ้างครับ คิดว่า
คิดว่าเหรอ มันก็ยากผมก็ตอบยากนะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าน้องไปเจออะไรมามั่งอะไรเงี้ยก็อันนั้น เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องดีกว่าแล้วก็ กับ ผู้ใหญ่ของน้องครับผมก็มีหน้าที่เพียงเท่านี้ที่กลับมา ติดทีมชาติแทนน้องอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ